สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pannhathip Studio วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการบันทึกเสียงบันทึกหน้าจอนะครับด้วยโปรแกรม OBS นะครับผ่าน Audio Interface Midiplus Studio Pro 2 นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เราจะไม่ใช้งาน Voice Meter ตัวนี้นะครับ เราจะไม่ง้อ Voice Meter ตัวนี้นะครับ เราจะไม่ใช้งานนะครับ แล้วก็ใช้งานร่วมกับโปรแกรมทำเพลง Cubase นะครับ ให้โปรแกรมทำเพลง Cubase มีเสียงออกในโปรแกรม OBS นะครับ วันนี้เรามาดูการตั้งค่าเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ Studio Mix นะครับ ตรงนี้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ หรือว่าจะมาที่มุมขวาด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้แล้วเลือกเครื่องหมายนี้นะครับ ตัว M นี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะมีมิกเซอร์ของ MIDI Plus ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับเราไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆมาเลือกเป็น 48,000 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น 24 บิตนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็น on นะครับ buffer นะครับ เลือกเป็น on ทีแรกนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับยังไม่ได้เปิดโปรแกรมทำเพลง เช่นโปรแกรม Cubase นะครับ ตรงนี้ของเพื่อนๆนะครับ ASIO นะครับ จะเป็นสีแดงอยู่นะครับ จะไม่ Active นะครับ แต่พอเพื่อนๆเปิดโปรแกรม Cubase ขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ บอกว่า Active ก็คือมันทำงานนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับคำว่า Mixer นะครับ ให้เพื่อนๆมาเลือกตรงนี้นะครับ ให้เลือกเหมือนผมเลยนะครับ ให้ติ๊กเขียวๆใส่เหมือนผมเลยนะครับ ตามห้องนี้เลยนะครับ แล้วทำไม Application 12 มันคืออะไรครับ มันก็คือถ้าเพื่อนๆนะครับไม่เลือกสีเขียวนะครับในห้องของ Application นะครับ เวลาเพื่อนๆนะครับเล่นโปรแกรมทำเพลงครับแบบนี้นะครับขึ้นมานะครับโปรแกรมเล่นเพลงนะครับ มันก็จะไม่ได้ยินเสียงออกใน OBS นะครับ ดังนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้ด้วยนะครับ Application นะครับ เลือกแบบนี้นะครับเหมือนผมเลย Input 12 แล้วก็เลือก Visual 12 ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะใช้งานแค่ Visual 12 นะครับ แล้วตรงข้างล่างนี้นะครับ ก็เลือกแบบนี้เลย 12 ก็เลือกแบบนี้นะครับ เลือกเหมือนผมเลยนะครับ แล้วก็มาที่ Panel ตรงนี้เหมือนเดิม มาที่หน้าต่างนี้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกออกไปได้เลยนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆมาตั้งค่าที่โปรแกรม OBS นะครับ ให้เพื่อนๆ add scene ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วตั้งชื่อนะครับ ผมตั้งชื่อเป็น Midiplus Studio 2 นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้เครื่องหมายบวกนะครับ add audio input capture เข้ามา แล้วก็ add display capture เข้ามานะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมได้ add เข้ามาแล้วนะครับ นี่นะครับ 2 ตัวนี้ จากนั้นให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ ที่ audio input capture 2 นะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาที่ตรง Mic Aux นะครับ เราจะมาตั้งค่าที่ Mic Aux กันนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ฟันเฟืองนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ Property นะครับ เลือกตรงนี้นะครับเป็น Virtual In 12 นะครับ ตรงนี้นะครับเลือกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คลิกโอเคไป จากนั้นมาที่ฟันเฟืองเหมือนเดิม แล้วมาเลือกที่ Advanced Audio Property นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกแบบผมเลยนะครับ ตรง Mono นะครับ เราจะติ๊กถูกใส่นะครับ ที่ไมค์ของเรานะครับ ที่เราใช้งานนะครับ Audio Input Capture 2 ตรงนี้นะครับ ผมเลือกตรงนี้เป็นเครื่องหมายถูกนะครับ เพราะว่าเวลาเราบันทึกเสียงนะครับ เสียงเราจะดูดีกว่านะครับ แล้วจากนั้นนะครับก็เลื่อนมาเลือกตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกที่ช่องที่ 1 นะครับ พอนะครับ 2 3 4 5 6 ไม่ต้องติ๊กถูกนะครับ จากนั้นก็ปิดไปนะครับ แล้วมาที่ตรงนี้นะครับ Audio Input Capture นี่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้เป็นที่ Property นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็น Default ก่อนนะครับ แล้วจากนั้นมาคลิกตรงรูปลำโพงนี้นะครับ ให้เป็นกากบาทสีแดงนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ใช้งานตัวนี้นะครับ คลิกให้มันเป็นแดงๆกากบาทไปเลยนะครับ เราจะใช้งานแค่ Mic Aux ตรงนี้นะครับ ที่ Desktop Audio นะครับ ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ Setting ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป แล้วที่ Audio นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกตรง Mic Aux นี่นะครับ ให้เป็น Virtual Input 12 นะครับ ตาม interface ของ Studio Pro เลยนะครับ แล้วที่ Desktop Audio นะครับ เลือกเป็น Default นะครับ จากนั้นคลิกโอเค แค่นี้แหละครับ เราก็สามารถบันทึกเสียงผ่านตัว Midiplus Studio Pro 2 ได้แบบง่ายดายแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะครับ เปิดโปรแกรมทำเพลงอย่าง Cubase ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดที่ F4 นะครับ หรือว่าจะมาที่ Studio แล้วมาที่ Audio Connection นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆมาที่ Input นะครับ แล้ว Add ตรงนี้นะครับเป็น Mono ขึ้นมานะครับ เราจะไม่ใช้งาน Stereo นะครับ ตอนนี้มันเป็น Stereo อยู่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็น Mono นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้เป็น Midiplus Studio USB นะครับ แล้วเลือกตรงนี้เป็น Analog นะครับ 1 Analog 2 อย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ add ตัวนี้เป็น Mono นะครับ มันจะมีแค่ Analog 1 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกนะครับ ถ้า Analog 1 นะครับ ก็คือจะเป็น Input 1 ของ MIDI Plus นะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกเป็น Analog 2 นะครับ ก็คือจะใช้งานไมค์ช่องที่ 2 ของ Input 2 นะครับ เพื่อนๆต้องเลือกให้ถูกด้วยนะครับ ถ้าเป็น Cubase Pro นะครับ เพื่อนๆจะเห็น Control Room นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับ คลิกขวานะครับ ทีแรกเพื่อนๆจะยังไม่มีแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับ เลือก Add Monitor นะครับ ผมได้ Add เข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นก็ Add นะครับ เลือกเป็น Add Phone นะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมได้เลือกไว้แล้วมันจะไม่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ Add Phone จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเข้ามาใหม่เนี่ยมันจะมีนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็น Add Phone เข้ามานะครับ จากนั้นนะครับตรง Add Phone นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกตรงนี้นะครับเป็น MIDI Plus นะครับ จากนั้นเลือกเป็น Analog Output 1 Analog Output 2 นะครับ แล้วก็มาที่ Monitor นะครับ ก็เลือกตรงนี้เป็น USB MIDI Plus นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น Visual Output 1 Output 2 นะครับ ถ้าเป็นโปรแกรม Cubase Element นะครับ มันจะไม่มี Control Room นะครับ เพื่อนๆก็มาที่ Output แบบนี้นะครับ แล้วก็แค่เลือกตรงนี้นะครับเป็น Midiplus Studio นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับเป็น Visual Output 1 Visual Output 2 นะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับมาที่ Control Room ตรงนี้นะครับ ทีแรกนะครับเวลาเพื่อนๆเข้ามาโปรแกรม Cubase นะครับ เวลาติดตั้งใหม่นะครับ ตรงนี้มันจะยังไม่มีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ CR นี้นะครับ นี่นะครับ CR แล้วก็คลิก Enable ให้มันทำงานนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา แล้วก็ให้เพื่อนๆมาปรับตรงนี้นะครับ เขียวๆนี้นะครับ ก็คือโฟนหูฟังของเรานะครับ เพื่อนๆก็ลดความดังเบาได้แบบอิสระนะครับ ถ้าดังไปเพื่อนๆก็ลดลงมานะครับ ตอนนี้ผมลดอยู่ที่ลบ28นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงแดงๆนี้นะครับ ตรง Output นี่นะครับ ผมก็เลือกลบ12นะครับ เพราะว่า 0 dB มันดังไปนะครับ ผมเลือกที่ลบ12 dB จากนั้นนะครับ เรามาลอง play โปรแกรมทำเพลง Cubase ดูนะครับ ว่ามันมีเสียงเข้าหรือเปล่าครับ มีเสียงเข้าแล้วนะครับ อ๋อลืมไปครับ ผมลืมบอกไปว่าที่ Studio นี้นะครับ เรามาที่ Studio Setup นะครับ แล้วตรงนี้นะครับเลือกเป็น MIDI Plus ด้วยนะครับ ของ Sound Card ที่เพื่อนๆใช้งานนะครับ แล้วก็คลิกโอเคไปนะครับ Midiplus Studio 2 Pro ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องง้อโปรแกรม Voice Meter อีกต่อไปนะครับ ในตัวของมันนะครับ สามารถใช้งานร่วมกับโปรแกรม Cubase นะครับ ให้มีเสียงออกในโปรแกรม Cubase ผ่านไปเข้าโปรแกรม OBS ได้โดยตรงนะครับ โดยไม่ต้องง้อโปรแกรม Voice Meter อีกต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ มีเสียงเข้าแล้วนะครับ โดยที่ว่าผมนะครับไม่ต้องใช้งานโปรแกรมนี้เลยนะครับ ข้อดีของ Midiplus Studio 2 นะครับ